ปัญหาน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ย เราคงได้ยินกันมาจนคุ้นหูเลยนะครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ทางออกของวิกฤตที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนี้ อาจจะซ่อนอยู่ในหลักปรัชญาที่มีอายุกว่า 2,500 ปี เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงสงสัยกันอยู่นะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญมาก ๆ อย่างหาดใหญ่ ถึงต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีหรือวิศวกรรมที่ล้ำสมัยเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในหลักการที่เรียกว่าอริยสัจ 4 ซึ่งเป็นแก่นคำสอนในพระพุทธศาสนานี้เองครับ เอาละครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจปัญหานี้กัน เราจะมาถอดรหัสวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ ผ่านมุมมองของทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคเพื่อหาทางออกที่ยั่งยืนด้วยกัน ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังจะวินิจฉัยโรคของเมืองหาดใหญ่กันอยู่ ขั้นแรกเลยก็คือต้องระบุอาการให้ชัดเจนก่อน หรือก็คือทุกข์ จากนั้นก็วินิจฉัยหาสาเหตุของโรคหรือสมุทัย พอรู้สาเหตุก็ต้องรักษาฉุกเฉินหรือนิโรธ และสุดท้ายวางแผนสุขภาพระยะยาว หรือมรรคเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เมืองในอนาคตครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยครับ ทุกข์ คือการทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่า ความทุกข์ร้อนที่เมืองและผู้คนกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้น มันหนักหนาสาหัสแค่ไหน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายมิติมากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพที่เราเห็นกันชัดๆ อย่างบ้านเรือนร้านค้าที่จมน้ำถนนที่ถูกตัดขาด แต่มันยังส่งผลกระทบไปถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วย ธุรกิจการท่องเที่ยว การขนส่ง ทุกอย่างหยุดชะงักหมด และที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย ก็คือผลกระทบทางจิตใจครับ มันสร้างความเครียด ความกลัว ที่ฝังรากลึกอยู่ในใจของผู้คน ใช่แล้วครับ นี่จึงไม่ใช่แค่ความเดือดร้อนของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือทุกระดับเมืองที่เชื่อมโยงกับระบบสังคมทั้งหมดเลย พอเรารู้แล้วว่าอาการเป็นยังไง ทีนี้ก็ถึงเวลาลงลึกไปหาสาเหตุของโรคกันแล้วครับ ในขั้นตอนที่เรียกว่า สมุทัย หรือการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา ถ้าเราจะโทษว่าทั้งหมดเป็นเพราะฝนตกหนัก บอกเลยว่านั่นเป็นแค่ส่วนเดียวของเรื่องจริงครับ เพราะวิกฤตครั้งนี้มันซับซ้อนกว่านั้น มันเกิดจากหลายปัจจัยมาก ๆ ที่ประดังเข้ามาพร้อมกัน เหมือนกับเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าปัจจัยทางธรรมชาติเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญ ทั้งฝนจากมรสุมที่ตกหนักมากๆ น้ำในคลองอู่ตะเภาที่ล้นตลิ่ง แถมยังมีระดับน้ำทะเลหนุนสูงอีกทำให้น้ำระบายออกไปได้ช้ามาก แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ปัจจัยที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเองครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบระบายน้ำของเมืองที่อาจจะรับไม่ไหว การขยายตัวของเมืองที่รุกเข้าไปในพื้นที่ที่เคยเป็นที่รับน้ำตามธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่สีเขียวที่น้อยลงทุกทีทุกที ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เมืองเหมือนกับสูญเสียฟองน้ำที่เคยใช้ซับน้ำไปเลย และตัวสุดท้ายที่มาเติมเต็มภาพให้สมบูรณ์ก็คือ ปัจจัยด้านการจัดการครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนภัยที่ยังไม่ทั่วถึง การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่อาจจะยังติดขัด แล้วก็การที่เรายังไม่ได้ใช้ข้อมูลน้ำฝนแบบเรียลไทม์มาช่วยตัดสินใจเท่าที่ควร ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ แต่มันคือวิกฤตเชิงระบบที่ซับซ้อนมากๆ เมื่อวินิจฉัยโรคได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการรักษาฉุกเฉินครับ หรือที่เรียกว่านิโรธ คือการบรรเทาทุกข์เฉพาะหน้าให้ได้เร็วที่สุด การลงมือในขั้นตอนนี้ต้องเร็วและตรงจุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรง เปิดศูนย์อพยพ แจกจ่ายอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค การจัดการน้ำแบบเร่งด่วน โดยการระดมเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งตามจุดสำคัญๆ แล้วก็เร่งขุดลอกทางระบายน้ำ และที่สำคัญมากๆเลย คือการสื่อสารที่ต้องชัดเจนและต่อเนื่องครับ ต้องแจ้งข้อมูลระดับน้ำและเส้นทางที่ปลอดภัยให้ทุกคนรู้ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป้าหมายสำคัญของขั้นตอนนี้ ไม่ใช่การพยายามจะหยุดน้ำท่วมให้ได้ในทันทีนะครับ แต่คือการหยุดความทุกข์และลดความเสียหายที่กำลังเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดต่างหาก เอาละครับ ผ่านช่วงวิกฤตกันมาแล้ว ทีนี้ก็มาถึงหัวใจสำคัญของการรักษาให้หายขาด นั่นก็คือมรรคหรือหนทางที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจริง ๆ ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ นี่ก็เหมือนกับแผนดูแลสุขภาพระยะยาวของเมือง เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรง ป้องกันไม่ให้โรคเก่ามันกลับมากำเริบได้อีก ลองมาดูกันนะครับว่า หลักการในมรรคจะกลายมาเป็นนโยบายที่จับต้องได้ยังไง เริ่มจากสัมมาทิฏฐิหรือความเข้าใจที่ถูกต้อง คือเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ มาออกแบบเมืองให้อยู่ร่วมกับน้ำไม่ใช่สู้กับน้ำ ถัดมาสัมมาวาจา ก็คือการสร้างระบบเตือนภัยที่ชัดเจน ทันเวลาทุกคนเข้าใจได้ง่าย สัมมากัมมันตะ คือการลงมือทำที่ถูกต้อง อย่างเช่น การบังคับใช้กฎหมายผังเมืองอย่างจริงจัง สัมมาวายามะ คือความภาคเพียรในการพัฒนาระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์มาใช้ตัดสินใจ และสุดท้าย สัมมาสติ คือการมีสติในการจัดการวิกฤต โดยใช้ข้อมูลเป็นหลัก ไม่ใช่อารมณ์ครับ เห็นไหมครับว่ามรรคในที่นี้เนี่ยมันคือพิมพ์เขียว หรือเป็นแผนแม่บททั้งทางความคิด สังคม และนโยบายเพื่อการจัดการน้ำท่วมอย่างยั่งยืนนั่นเอง มาถึงบทสรุปกันแล้วครับ พอเรามองภาพรวมทั้งหมดก็จะเห็นเลยนะครับว่า สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันเป็นมากกว่าแค่การวิเคราะห์ปัญหาน้ำท่วม แต่มันคือการนำเสนอกรอบความคิดในการแก้ปัญหาที่ทรงพลังมากๆ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ภูมิปัญญาเก่าแก่ที่มีมานานมากๆ สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือที่ลึกซึ้ง และใช้ได้จริงสำหรับการจัดการวิกฤตในโลกยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ก็เลยอยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า แล้วยังมีวิกฤตการณ์ที่ซับซ้อนอื่น ๆ ในสังคมของเราอีกไหม ที่กำลังรอคอยการวินิจฉัย ด้วยกรอบความคิดแบบเดียวกันนี้อยู่